เห็นไหม ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เพราะน้ำล้างเท้าอันนั้น เพราะอะไรเพราะเขาจอบเขาซ้อมอยู่ตลอดเฮ็ดอันใดใส่ใจอันนั้นอยู่ตลอด ฉะนั้น บางครั้งเวลาอารมณ์มันถาโถมเข้ามานี่ ถ้าเราไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดเอาไว้เลยนี่ อุ๊ก พูดเลยว่าอุ๊ก เราไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดไม่ได้เตรียมตัวพร้อมไม่ได้ซ้อมไว้ดีนี่ อารมณ์มัน ถาโถมเข้ามานี่ เรารับมันไม่ทัน กลับไปบ้านนี่เนาะมันยิ่งอารมณ์มันเยอะ แต่ถ้าเราได้ฝึกไว้แล้วมัน รู้อยู่มันเกิดขึ้นแต่ สกัดหรือระงับลงได้ผ่อนคลายลงได้เข้าใจ ชีวิต เข้าใจความเป็นจริง มาตามกรรมก็ไปตามกรรม ควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้ เขามาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้ เรามาฝึกไว้อย่างนี้ แล้วก็ พยายามกลับเข้าสู่ฐานภาวนา ให้ไว เอา กรรมฐานนี่แหละเป็นหลุมหลบภัย อย่าทิ้งเราต้องเอากลับไปด้วยให้เป็นหลุมหลบภัย จุดมุ่งหมายของชาวพุทธ หนึ่ง ให้อยู่กับความเป็นจริง เรารู้ความเป็นจริงแล้วอยู่กับความเป็นจริง มันมีจริงอยู่สองอย่างคือจริงโดยสมมุติกับจริงโดยปรมัตถ์ จริงโดยสมมุติก็คือสมมุติว่าพ่อว่าแม่ ว่าเขาว่าเราว่าสิ่งของอันนั้นอันนี้นี่คือจริงโดยสมมุติ สมมุติเฉยๆ ให้เรารู้ความจริงแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงนี้ และจริงโดยปรมัตถ์อันหนึ่งคือจริงโดยเนื้อแท้ไม่ผันแปรเป็นอย่างอื่น ก็คือกายยาวานาคืบก้องศอกนี่แหละ ที่บอกว่าเป็นเราหรือว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของเรานั้น จริงแท้แล้วมันเป็นแต่เพียง ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเฉยๆเป็นแต่เพียงรูป นี่คือจริงโดยปรมัตถ์เป็นของแท้ เป็นลามลักยักลิงกิงแน่หรือที่แท้คือหัวโขนเขาโยนใส่ เมื่อจบบทหมดเรื่องถอดเครื่องไปเดิมเช่นไรก็จะเป็นดังเช่นเดิม ดินน้ำไฟลมผสมผสานกันมาเป็นตัวเรา มาแสดงบทบาทชั่วครั้งชั่วคราว เมื่อจบบทหมดเรื่อง เมื่อบทบาทของเราสิ้นสุดลงมันก็คืนสู่สภาพเดิมของมัน เมื่อเรารู้เข้าใจความเป็นจริงอันนี้แล้วมันก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่น แม้แต่ความรู้ หรือแม้แต่สมาธิเอง บางคนพอไปทำสมาธิหน่อยนึงก็ไปเจออารมณ์แปลกๆขึ้นมา มันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาอธิษฐานอะไรทำอะไรมันเกิดความ เป็นจริงเป็นจังขึ้นมา แต่ไม่เห็นว่าไอ้ความจริงนั้นมัน มีความไม่เที่ยง ประกอบอยู่ มีความทนอยู่นานไม่ได้ประกอบอยู่ มีความเป็นอนัตตาประกอบอยู่ ก็หลง หลงติด โดยเฉพาะเรื่องของสมาธิ ถ้าเอาเข้าไปถึงอัปปนานี่ จะง่ายต่อการพอใจติดใจมากๆฉะนั้นจึงย้ำเตือนนักปฏิบัติว่าเอามันแค่คณิกะนี่นะ แค่เล็กๆน้อยๆชั่วขณะนี่ ตกไปตั้งใหม่ตกไปตั้งใหม่ ทำตัวเหมือนกับคนใหม่อยู่เสมอ ถ้าเราโอ้เราเก๋าแล้วทำมาเยอะแล้ว สมาธิคณิกะนี่กระจอก ฉันหนึ่งอัปปนาแนบแน่น นิ่งไม่หวั่นไหวจะนั่งแข่งกันก็ได้ ถูกกิเลสเข้าครอบงำไม่รู้สึกตัว ใช้ภาษามันลอยหลังเขาเนี่ย กิเลสมันลอยหลังเขาได้ ฉะนั้นต้องระวังให้ดี มันเหมือนกับเรื่องง่ายๆ ในเรื่องทำสมาธิเรื่องการประพฤติปฏิบัตินี่ แต่ไม่ใช่ว่ามันง่ายอย่างที่ใจเราคิดนะ ต้องดูดีๆก่อน มันมีเหลี่ยมมีมุมของมันอยู่ ประการที่หนึ่งเป้าหมายของชาวพุทธของเราอยู่กับความเป็นจริง จริงก็จริงสองอย่างจริงโดยสมมุติกับจริงโดยปรมัตถ์ สองให้หวังผลทุกสิ่งจากความภาคเพียร อย่าไปหวังผลจากการวิงวอนไหว้วอนร้องขอ รอโชคชะตา บางคนก็ถามอาจารย์ดูดวงเป็นไหมเป็นแบบของอาจารย์นะ ไม่ได้เป็นแบบตำราเขานะ อาจารย์ดูสิ แล้วโยมมีดอเด็กไหมล่ะ โยมมีวอแหวนไหมโยมมีงองูไหม ถ้าโยมมีสามตัวนี้มันก็เป็นดวง แต่ถ้าไม่มีครบ มีแค่ดอเด็ก กับงองูอย่างนี้ หรือมีแค่วอแหวนกับงองู มันก็เป็นดงเป็นวง วุ่นวายสับสนมันไม่ครบ ถ้ามีครบทั้งสามอย่างดอเด็กก็มีคือดีดั้งเดิมเคยทำไหมเคยทำความดีไว้ไหมดีดั้งเดิมวอแหวนก็ว่องไวเสริม งองูงานเงินเพิ่มเติมมีงานหรือเปล่าล่ะจะให้ดวงดี มีงานมีเงิน ก็ดวงดีแหละถ้าครบทั้งสามตัวดีดั้งเดิมว่องไวเสริมงานเงินเพิ่มเติม หวังผลทุกสิ่งจากความภาคเพียร วิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร เอาอาศัยความเพียร พระพุทธเจ้าก็อาศัยความเพียรพระอรหันตสาวกทั้งหลายอาศัยความเพียร เราเดินตามทางที่พระพุทธเจ้าพาเดินไป ก็อาศัยความเพียร สุดท้ายท้ายสุดคือ เรียนรู้เป็นครูของตัวเอง นั่นแหละจึงบอกว่า ครูบาอาจารย์นี่ เป็นแต่เพียงผู้ชี้บอกเท่านั้นแล้วก็แล้วกันไปนะ แนะพูดให้ฟังนำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นกำลังใจกันชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เพราะยังไงยังไงเราก็ต้องได้พลัดพรากจากกันไปไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่ทำอย่างไร ผู้ที่ถูกว่าลูกศิษย์ คือผู้เข้าปฏิบัติธรรมนี่ จะพึ่งพาตัวเองได้ ไวที่สุด นั่นเป็นความภาคภูมิใจของครูบาอาจารย์ ครูสอนศิษย์ก็เหมือนกันพ่อแม่สอนลูกก็เหมือนกัน ทำอย่างไรลูกของตัวเองจึงจะพึ่งพาตัวเองได้ไม่ต้องให้แม่ปลุกทุกวัน ไม่ต้องให้พ่อแม่ปลุกทุกวัน ทำยังไงลูกจะลุกเองได้ทำยังไงลูกจะทำ อาหารกินเองได้ซักเสื้อซักผ้าเองได้ คนใดที่ โอ้ลูกเกินไปนี่เท่ากับทำร้ายชีวิตของลูก อะไรก็ทำให้หมด เราลำบากมาแล้วไม่อยากจะให้ลูกลำบากเฉลียวใจบ้างไหมสิ่งที่เราทำนั่น มันเป็นการตัดแข้งตัดขาลูกของตัวเอง เขาไม่มีความอดทนมีแต่ความทนอด ไอ้ทนอดนี่ มันไม่เหมือนกับอดทนนะไอ้ทนอดมันไม่ทำอะไร ทนอดอยู่นั่นแหละไม่ลุกไปหาไม่ลุกไปทำ ทำยังไงลูกของเรานี่เวลาเราแก่เฒ่ามาเราจะจากเขาไปนี่ จะไม่มีความอาลัย ถ้ามิฉะนั้นก็อย่างที่เขาพูดนั่นแหละเดี๋ยวก็กลับมาเกิดเป็นลูกของลูก เกิดเป็นลูกของลูกด้วยความห่วงใยอีก เมื่อ เราท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังธรรมะบางประการที่ มันเข้าไปอยู่ในจิตในใจจริงๆเนาะ แม้แต่เป็นเพียงจุดเดียวน้อยๆนะ พูดย้ำเสมอว่าแค่พูดคำว่าเฮ็ดอันใดใส่ใจอันนั้น เอาคำนี้แหละไปปฏิบัติ เฮ็ดอันใดใส่ใจอันนั้นนั่งอยู่รู้ว่าตัวเองนั่งอยู่ปัดกวาดเฮือนซ่านเฮ็ดอยู่หั่น หูเมื่อว่ามือเจ้าของเคลื่อนไปไวมา ขูดหัวเล่าเกาหัวหญ้าเสียหญ้าขาหุ่นก็เฮ็ดอันใดใส่ใจอันนั้น มันจะเป็นเครื่องคุ้มครองชีวิตของเรา นะ เครื่องรักษาชีวิตของเรา อย่างที่เคยกล่าวแล้วว่า หน้าที่เราชาวพุทธนี่ อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่ง หน้าที่เราชาวพุทธไม่ยั้งหยุดศึกษาหาความรู้ ไอ้ตัวศึกษาหาความรู้นี่ ถ้าเราไม่ศึกษาถ่องแท้แล้วนี่อย่างที่บอกนั่นแหละตัวเรานี่แหละเป็นตัวทำลายพุทธศาสนา บางครั้งเวลาแสดงธรรมะนี่ก็ ถ้าเราไม่ได้ หยิบยกเอาธรรมะที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้บางทีก็แสดงมุ่งหวังเพื่อจะให้ญาติโยมนั้นเพลิดเพลิน เจริญใจไปเฉยๆบางทีก็มุ่ง ตัวลาภสักการะ โอ้ยทำไม เราคิดเป็นอกุศลอย่างนี้ ถ้าพระพุทธเจ้าอยู่ ก็คงจะเขกบาลเรา ไม่ยั้งหยุดศึกษาหาความรู้พร้อมควบคู่ปฏิบัติดัดกายใจแล้วนำไปเผยแพร่แก่ปวงชนสร้างกุศลปกป้องพระพุทธศาสนา มันน่าเป็นห่วงนะญาติโยมทั้งหลายยิ่งยุคสมัยปัจจุบันนี่ เคยพูด ว่า เห็นเด็กกับพ่อกับแม่เขามาทำบุญนี่ก็ชื่นใจกับเขา เขาได้สร้างที่พึ่งไว้ให้กับเขาแล้วเด็กน้อยได้ใส่บาตรกับพ่อกับแม่ แต่ว่าอีกทางหนึ่งก็สลดใจ ที่เขาจะเกิดขึ้นมาในท่ามกลางของ สังคมที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ที่พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละสร้างไว้ให้เขาได้ มาสัมผัสมารับรู้ตัวของเรามาอยู่สู่ยุคอย่างนี้ก็วุ่นวายแล้ว ลูกหลานของเราล่ะ มันจะเอาตัวรอดได้อย่างไรที่นี้ ความอ่อนแอ ในทางด้านอารมณ์ เจออารมณ์เข้ามากระทบหน่อยก็ไหวไปตามอารมณ์ ทีนี้เราท่านทั้งหลายล่ะ เข้มแข็งกันหรือยัง พอคุ้มครองตัวเองได้ไหม ทำความเสมอกันทั้งเสียงชมเสียงด่าได้ไหม เวลามีเสียงด่ามาเป็นยังไงหวั่นไหวโกรธเกลียดเครียดบ่ เวลาเสียงเขาชื่นชมมาหลง ชื่นใจ เพลิดเพลินไหม พูดไปก็อาจจะกระทบกระเทือนเนาะ ฟังธรรมะช่วงบ่าย นี่หัวล้อออกมากากๆนี่ กำหนดไหมนี่ ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วก็แค่แย้มๆแค่แย้มๆไม่ได้หัวกากๆออกมาแล้วถ้าเราสังเกตดูเห็นไหม โยมที่เขาไม่ได้ฝึกนี่โอ้ย หัวออกมาแบบสุดๆขี้แตกขี้แตน ว่าจงไว้จ้างเม็ดนะ หัวสะอุกสะอุยหัวแล้วก็เมื่อ จากเพิ่นเว้าหยังบัดนี้ ถามว่า เพิ่น ได้ธรรมะอันใดไปปฏิบัติล่ะรู้จักวิธีปฏิบัติอยู่บ่ ม่วน ได้แต่ม่วนอย่างเดียว นี่น่าเป็นห่วงมากๆ อาตมานั่งอยู่ก็สลดใจ ถ้าเหตุการณ์อย่างนี้มันมีไป ลุกลามไปทั่วประเทศเราจะทำยังไงนี่ เราจะ เอาซ้ำนี่บ่ชีวิตเฮานี่ สิเอาแต่ม่วนเพลินไปซ้ำนี่บ่ ที่จริงก็พูดได้อยู่นะพูดให้คนเพลินมันมีจุดพูดมันอยู่แต่ว่า เดี๋ยวนี้นี่มันไม่เหมือนแต่ก่อน ก็คงอาจจะเป็นด้วยประสบการณ์ผ่านมาแล้วก็อายุมัน มากขึ้นมาด้วยเนาะ ผมก็งอกหลายเส้นแล้ว เฒ่าแล้วนะ เฒ่าแล้วก็คิดได้โอ้แต่กี้เฮาก็เว้าม่วนซื่อๆเว้าเล่นเว้าม่วน คันมาคิดย้อนหลังแล้วป๊าดบาปบ่น้อยเด้นี่ ผู้ข้านี่ก็บาปบ่น้อยพูดธรรมะ เล่นๆหัวๆไปบางที ก็ ย่องเอาแต่ตายเป็น พอมาคิดแล้วโอ้ย บางทีเรานี่ก็ทำบาปทำกรรมเราก็เป็นตัวทำลายพุทธศาสนาเหมือนกันนะนี่ ทำยังไงเนาะเราจะหาวิธีการที่จะ แทนคุณพระศาสนา บางทีมันก็สลดใจเนาะ เอ๊ะถ้าสังคมมันเป็นไปอย่างนี้นี่ สงสัยงานปฏิบัติธรรมนี่คง เป็นไปไม่ได้แล้ว